ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Highlight Welcome to ช่องกวางตุ้งอภิญญากันสาในรายการชีวิตดีดีค่ะ วันนี้นะคะกวางตุ้งก็จะมี teaser มาให้ดูนะคะทุกคนเป็นสเต็กเนื้อ อยากจะบอกเลยว่าเป็นการกินที่อร่อยหรูหราหมาเห่าและเป็นการ present ตัวเองที่เวอร์วังอลังการไม่เคยมีการเวอร์อะไรขนาดนี้นะคะ
ในโรงแรมนะคะมีทั้งหมดสามสิบเจ็ด ชั้นนะคะเราอยู่ที่ชั้น สามสิบและ The Peninsula นะคะทุกคนค่ะคืนละ
และเป็นคืนที่แพงมหึมามหาหึ
คืนละนะคะ ทุกคนฟังฟังแบบฟัง
มากๆเลยนะทุกคน และตั้งใจฟังนะคะว่าคืนเท่าไหร่อ่ะฟัง
ใจเย็นๆแล้วค่อยๆฟังค่ะ คืนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ
อ้ายปรบมือเลยจ้า และนี่นะคะก็คือการเสิร์ฟของ
ปานไปสมัครงานเนาะ
ร้านอาหารคุณแม่มาส่งนะคะยายทองม้วนมาส่งยายทองม้วนบอกโอ้ my god
น้องเหงา
จะไปส่งลูกสาว
นอนน้อยแต่นอนนะค่ะเป็นไงคะเปลี่ยนสีเล็บเพื่อไปทำงานต่ออืมเราจะไปทำงาน ถึงไม่มีเวลานอนก็ตามค่ะ เจอกันครับ งานที่มีตั้งแต่วันที่ สามสิบ ถึงวันที่ หก เจอกันค่ะ มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบินขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะไปทำงาน เฮ้ นะคะ วันนี้เรานั่งสายการบินไทยสมายล์นะคะทุกคนค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่นั่งสายการบินไทยสมายล์ เป็นครั้งแรกนะคะที่นั่งสายการบินไทยสมายล์นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะคะว่าไทยสมายล์จะเป็นยังไงบ้าง
ผู้โดยสารโปรดทราบครับสายการบินแอร์เอเชียขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ชื่อว่าคุณชุมศิลป์คุณชุมศิลป์คุณอิทธิพล
ไทยจะยิ้มเหมือนที่เราได้ไหม เดี๋ยวเรามารีวิวบนเครื่องกันนะคะว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้ต้องพูดเบาๆหน่อยค่ะเพราะว่าคนเยอะมาก
คุณอิทธิพลคุณจักริน คุณจักรินคุณสุนิสา
สนามบินตอนนี้ คนเยอะมาก
คุณสุนิสา คุณสุภาพันธ์
แล้ววันนี้เราก็วิ่ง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 เหมือนเดิมนะคะ
คุณสุภาพันธ์คุณทิติพงศ์
สนามบินของเรา เราต้องใช้เทคนิคการวิ่งตลอด
คุณทิติพงศ์ ผู้โดยสารกลุ่มสุดท้ายของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน ที เอฟ ดี ห้าห้าศูนย์หนึ่ง
และสายการบินไทย
มาแล้วทุกคน เราจะได้ถึงเวลาแล้ว
เที่ยวบินที ดับเบิลยู อี ศูนย์สี่สาม ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิณ สำหรับผู้โดยสารชั้นสมายพลัส ผู้โดยสารที่ถือบัตรสมาชิก ดับเบิลยู อี Prestige ผู้โดยสารที่ถือบัตร
โอเค let's go ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามากำลังจะเดินไปที่เครื่องบินนะคะ เราก็มาถึงที่ โอ้โห ผมไม่ได้สระไม่ทุกคน ทำไมเรารู้สึกแบบ แบบไม่ทิ้งไปเลยค่ะ let's go ไทยสมาย ทำไมหน้าเป็นสิวจังเลยแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในเครื่องไทยสมายล์เรียบร้อย โอเค เราจะบินกันแล้วค่ะทุกคน เจอกันงาน เดินแบบถ่ายแบบแล้วก็รีวิวอาหารแล้วก็รีวิวโรงแรมนะคะ สามสิบถึงวันที่หกค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ
มาเลยจ้าถึงตอนพากย์เสียงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งไทยสมายเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ไทยสมายตอนเที่ยงนะคะเขาจะมีขนมนะคะ ทุกคนเป็นพาย เครื่องออก สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็จะมีพายกับน้ำเปล่านะคะของไทยสมายเดี๋ยวลองมาลองชิมดูนะทุกคน คือเรานั่งครั้งแรกนะคะ ทุกคนเราเคยนั่งทุกสายการบินมาแล้ว แต่ทุกสายการบินบางทีก็ไม่มีของว่าง ไม่มีเบรกแบบนี้นะคะ ไม่มีของที่เป็นของฟรีทุกคน แต่ไทยสมายค่ะทุกคนเป็นครั้งแรกเลยแล้วรู้สึกประทับใจมาก แล้วพายอร่อยมาก แม่จ๋าอร่อยแบบอร่อยอร่อยอ่ะทุกคน แล้วคือน้ำเปล่าก็แซ่บเอา <laughs> น้ำเปล่านะคะ แล้วก็พายพายอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยนะคะ เป็นการนั่งไทยสมายครั้งแรกก็รู้สึกว่า โอ้โห ไม่ว่าจะตอน take off นะคะ ทุกคนก็ดีมาก ไม่ว่าจะตอน landing นะคะทุกคน คืออันนี้ขอพากไปถึงตอน landing นะคะทุกคน landing คือดีมาก คือไม่รู้สึกกลัวเลยจ้ะ แล้วเครื่องลงนิ่มแบบ very นิ่มมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห กินแบบ อื้อหือ คือข้างๆนี่เขาก็แบบมอง อืม อีนี่มึงกินเมื่อไหร่มึงก็หยุดเถอะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ ดูไส้ของเขาค่ะ ให้มาเต็มมากๆเลยค่ะทุกคน และอยากจะบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าเขาจะมาเสิร์ฟกาแฟ เสิร์ฟน้ำชา เสิร์ฟอะไรก็ตามนะคะ กวางตุ้งค่ะ เอาค่ะ วันแก้วค่ะ วันแก้ว เอาค่ะ เอาค่ะ แก้ววันวันแก้วเลยจ้ะทุกคน คือชิมทุกอย่างในเครื่องแล้วรู้สึกว่าคุ้มมากๆเลยจ้ะ ต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่เปิดใจนั่งไทยสมายค่ะ
ถึงแล้วจ้า Landing in Suvarnabhumi Airport นะคะทุกคนค่ะเราก็ไปเอากระเป๋ากันค่ะ เดินตามสายพานไปเลย เดินไปเดินไปเดินไปแล้วก็รอกระเป๋าแบบประมาณ สิบ นาทีได้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ไปเลยไปเลยไปเลยก็ยังไม่มา
ตอนนี้นะคะเราก็
และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาอันสำคัญของเราแล้วเราอยู่ที่
มาอยู่ที่เอโอเอ
เอโอที Limousines โอ้โห
Limousine นะคะเรา เราจองเป็นรถ
สำเนียงนะคะทุกคนอยากจะบอกเลยว่า
เบนซ์เข้าไปที่โรงแรมนะคะ
เราจองเป็นรถ Mercedes-Benz นะคะทุกคนในราคาสองพัน
เพเนโซล่า เดี๋ยวเราก็ขึ้น
บาทเพื่อเข้าไปโรงแรม
ไปเรื่อยๆ
The Peninsula Hotel Bangkok ไปเลยจ้ะ Let's go ตามพี่เขาไปเลยนะคะ พี่เขาคือบริการดีมากเขาบอกว่าอ่ามีกระเป๋าอีกไหมคะอย่างเงี้ยพี่คนนี้ดีมากนะคะไปรับกวางตุ้ง
เบนซ์ลิมูซีน เราจะเป็นบริการของเอโอที Limousine นะคะของสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะคะทุกคนก็จองเป็นรถเบนซ์นะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นชมกันเลยจ้า
ยืนรอกวางตุ้งตั้งแต่แบบกวางตุ้งออกมาจากสนามบินเลยนะคะ นี่ก็ไปเลยค่ะ อุ้ยทำตัวเหมือนแบบอุ้ยคนมีตังค์เอาที่จริงไม่เลยนะคะ
เดินตามพี่เขาไป เดินไปเดินไปเดิน
ไม่เลยจ้ะ ไม่มีอะไรเลยจ้ะ นอกจากระยอรอยยิ้ม และตอนนี้ก็นั่งรอรถนะคะมารับ
โอเคไปเรื่อยๆเลยจ้ะ แล้วก็ รอรถเบนซ์นะคะ คือ
จะเป็นยังไง
รถเบนซ์น่ะ คือเขามารอตั้งนานแล้วแหละแต่เรานะคะ late การ landing นะคะทุกคนประมาณห้านาทีเขาก็เลยต้องไปวนมาใหม่นะคะทุกคน
ครั้งนี้นะคะเป็นการเที่ยวคนเดียวใช้ชีวิตแบบคนเดียวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกัน
โอเค รถเรามาแล้วจ้ะ ตอนที่รถมาจอดนะทุกคนเราลืมถ่าย แต่นี่นะคะคือ Mercedes-Benz โอ้โห E นะคะ ตัว E แล้วก็เปิดไปเลยจ้ะ อุ๊ย เปิดเข้าไป อ้าย ดูหรูหรามากเลย อะ นั่งจึ๊บ อื้อฮือ ทุกคนคือประสบการณ์ครั้งแรกคือมันเลิศมาก ไม่รู้จะเลิศขนาดไหนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพนนินซูล่าค่ะ
นี่เลยพี่คนนี้ใจดีมาก แล้วก็พี่คนนี้ขับรถดีมากนะคะ ขออนุญาตใช้คำว่าพี่แล้วกันเนาะ เพราะว่าเขายังไม่ เขายังไม่ อะ เขายังอายุดีๆอยู่นะคะทุกคน โอเค เราก็ไปเลยนะคะ อะ เซลฟี่ค่ะ เป็นครั้งแรกเราก็ต้องเก็บประสบการณ์กันเลยนะคะ ออกจากสนามบินแล้วค่ะ สุวรรณภูมิ Airport go to เอ่อ อะไรนะ
Let's go to
The Peninsula Bangkok โรงแรม Peninsula Hotel นะคะทุกคนค่ะ เรากำลังไป โอ้ยทุกคน โอ้ย คือพี่เขาแบบขับรถดีมากนะคะ ตาตอนนี้นะคะ เราก็ แล้วก็มองทำท่ามองซ้ายมองขวาไม่หันมองกล้องบ้างนะคะ แอ๊บแบ๊วอะค่ะทุกคน ทำเหมือนแบบ อุ๊ย ฉันมี อ่า ฉันมีบารมีบุญก้อนบุญจากนะคะ นั่ง Mercedes-Benz โอ้โห สำเนียง โอเค let's go เลยค่ะทุกคน อยากจะบอกเลยว่า เป็นอะไรที่คุ้มมากสำหรับ
เที่ยวคนเดียวกินข้าว
จ่ายสองพัน ได้นั่งรถ Mercedes-Benz นะคะทุกคน แล้วก็
ชีวิตเที่ยวจ่ายฟรีจ้า
คืออยากจะบอกเลยว่า Peninsula อ่า สนามบินกับ Peninsula เนี่ยค่อนข้างที่จะไกล แล้วก็รถติดนะคะทุกคน สองพัน กับการได้นั่งเบนซ์เข้าโรงแรม แล้ว แล้วระยะทางที่ไกลอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าคุ้มมาก แล้วรู้สึกว่า เออ ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ แล้วนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ แล้วถ้ามีอีกรอบหน้าหรือรอบใหม่ๆ หรือรอบไหนที่เราจะเข้ามากรุงเทพนะคะ เราจะใช้ เราจะใช้บริการ เอ โอ ที Limousine อีกแน่นอนค่ะทุกคน ง่ายมากเลยนะคะทุกคนค่ะ วิธีนะคะก็คือ เอาถึงโรงแรมแล้วเหรอว่าจะพากอยู่ <laughs> อ่ะทุกคนเอาพากก่อนจ้ะ อ่ะนี่ค่ะ The Peninsula โรงแรม Peninsula กรุงเทพนะคะ The Peninsula Bangkok นะคะ
และนี่นะคะก็คือแบบ Peninsula นะคะ
เราขึ้นมานะคะก็จะให้
The Peninsula Bangkok นะคะแล้วก็
คีย์การ์ดนะคะทุกคน ง่ายๆเลยก็เหมือนโรงแรมทั่วไปนะคะ แต่ของเขาก็คือจะมีพวงมาลัยเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นการ
อืม เราถึงแล้วสามสิบอะไรวะชั้นสามสิบ
welcome to
สามสิบ
อ่าโรงแรมนะคะ ทุกคนภาษาอาจจะไม่ได้นะคะ ก็งูปลาๆไปละค่ะ
สามสิบ
แล้วก็เออเลยอีกแล้วค่ะ คือไปขายขำนะทุกคนในโรงแรม
จะโอ้โหหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองห้าเก้า
ห้าดาวโอ้ฉันละงงมากเลยไม่รู้อะไร
สองสองสองห้าโอ้โหโรงแรมสวยมากทุกคน
คือ เป็นเหมือนแบบบ้านนอกเข้ากรุงเลยนะคะทุกคนไม่เคยเลยอุ๊ยอยากจะอวดอ้างค่ะว่าโรงแรมก็สวยมากเลยและนี่นะคะคือชั้นสามสิบของโรงแรม Peninsula จ้า
คือแบบ อ่ะเดินถอยหลังได้ไหม มันแบบ มันอยู่สูงมากจนหูมันแบบ เรียกว่า ว้าว
อันที่จริงเราก็อยากได้ชั้นที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะทุกคนแต่ก็คือเราไม่มีเงินแล้วค่ะแต่ก็
มันสวยมากๆเลยทุกคน เดี๋ยว ให้กระ
สามสิบนี่คือ
กระจกมันสะท้อนอะ
สุดยอดแล้วค่ะทุกคน อยากจะบอกเลยค่ะ ชั้น สามสิบ ถือว่าพอดิบพอดีกับอ่า
เที่ยวคนเดียวอยู่คนเดียวนะคะเรา จะอยู่ที่โรงแรม Peninsula กันแบบสามคืนสามวันคุ้มสามคืนสี่วันคุ้มเลย
รายรับรายจ่ายของเราแล้วกัน <laughs> แต่มีโอกาสนะคะต้องไปนอนชั้นที่สูงที่สุดให้ได้ค่ะ Let's go โอ้โห ต้องกลับมา อันที่จริงฉันเดินไปถึงเกือบถึงห้องนะคะ แต่ฉันเห็นแบบ กระจกตรงนี้มันดีมากนะคะทุกคน ฉันก็เลยอ๋อเอานิดนึง ไปเลยจ้ะ ไปได้แล้วจ้ะ
เที่ยวคนเดียวพักคนเดียวนะจ๊ะ
ไป
อันนี้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อคนเดียวจริงๆจ้ะ
เอา เอาไปจะไป ยัง ยังไม่ไปอีก เอายังไม่ไป อ่ะ ตัดภาพมาที่ห้องเลยจ้ะนี่
แล้วก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็จะมีนี่เลย
มาถึงห้องเรียบร้อยแล้วจ้ะ อยากจะบอกเลยว่า
Welcome The Peninsula
เฮ้ย ตัดภาพไปที่ไหนดี
อะไรเนี่ย โอ้ อ่าอ่าอ่า อ่า ไข่ในหิน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ อืม อืม อันนี้กินได้ไหมเนี่ย ตายอีกแล้ว อืม อร่อยอ่ะแต่แบบ มันมีความหวานมันมัน อร่อยพอดี อืม อร่อย
ขอขออนุญาตใช้การพากย์เสียงนะคะ
ศูนย์เก้านี่ค่ะถึงห้องเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็เข้ามาที่ ห้องสามศูนย์หนึ่งศูนย์
หนึ่ง ศูนย์
เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะหนึ่งสองสามเปิดเลยค่ะ
สามหนึ่งโอเค ก็จะแต่
ทริปคีย์การ์ดค่ะ อ่ะเข้าไปเลยจ้า
ยังงง
นี่เปิดเข้ามานะคะ
ไม่ว่า
อยากจะบอกเลยว่าเป็นโรงแรมเก่านะคะทุกคนแต่มีกลิ่นอายที่เก่าแต่เก่านะทุกคนนี่คือ
ไม่แล้วแต่คีย์การ์ดตรงไหนอุ้ย ห้องน้ำนะคะนี่เป็นห้องน้ำของเพนินซูล่านะ
มาถึง bedroom ค่ะทุกคนค่ะ ว่าเปิดออกมาแล้วจ้า ก็คือกระจากุซี่ของเขาสามารถ
นี่ไง
อ่างจากุซี่ของเขานะคะสามารถดูทีวีได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะแต่เราไม่ได้มีเวลาว่างอะไรขนาดนี้นะคะ
ทุกคนก็สวยมาก ห้องนี้สวย
เพราะว่าเรามาทำงานแอบเสียดายนะคะ ทุกคนที่ใช้ไม่ค่อยได้คุ้มเท่าไหร่
สวยมาก
แต่เราก็สัญญานะคะว่าเราจะกลับมาใหม่อีกรอบนึงค่ะคือจีมากทุกคนฉันบอกว่าฉันขายขำที่แรกฉันหา
เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปนะคะนี่ก็ เป็นห้องอาบน้ำ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย
ที่อ่าชักโครกไม่เจออะทุกคนฉันแบบ
ห้องต่อไปนะคะก็เปิดเหมือนกันเนี่ย
เอ้าอยู่ไหนอะ
เขาจะเป็น
<laughs> เป็นเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงค่ะทุกคนอ่ะเปิดจ้า
เปิดเปิดเข้าไป
เปิดปรื๊ดเข้ามานะจ๊ะ
โอ้
อยากจะบอกเลยค่ะ Welcome ว้าว
นี่
อันนี้คือเตียงนอนคือดีมาก
กนะคะทุกคนแอบไปซื้อกระเป๋า
โอ้โห
Coach มาด้วยนะคะ
ก็จะบรรยากาศแบบ
โอเค เป็นโรงแรมที่ดีมากนะคะเก่าแต่เก่ายังใช้คำเดิมนะคะ
นี่ อันนี้
อัน welcome drink
welcome
welcome food welcome drink อ่ะ
อันนี้ก็
เดี๋ยวเราจะมาเคาะไอเนี่ยให้ดูนะคะทุกคนเคาะมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวกระแรว
มาถูก นี่ก็ welcome นะคะ
วิวดีมาก ทุกอย่างคือทุกคนเรา setting ตัวเองไว้ดีมากเลย แล้วเราต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่สามารถนำพาตัวเองนะคะทำงานจนสามารถนอนโรงแรมที่หรูหราหมาเห่าห้องๆแบบนี้นะคะอ่ะดูจ้ะ
และนี่นะคะโรงแรมเพนินซูล่านะคะ ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทุกคน แล้วก็เพนินซูล่านะคะ ก็มีเรือของเขานะคะ คนไหนอยากจะข้ามฟากไปนะคะ ข้ามฝั่งไปนะคะ คนไหนอยากจะข้ามฝั่งนะคะเขาก็มีให้ มีเรือของเพนินซูล่าข้ามให้ โอ้ สวยมากนะคะ แล้วเขาอยู่ตรงข้ามกับไอคอนสยามยังไม่เห็นอยู่ตรงไหนไอคอนสยามยังไม่เห็นเลยนะทุกคน แต่คือวิวสวยมาก สวยหลักล้านเลยจ้ะทุกคน โอ้ย งามหลายค่ะ และนี่นะคะก็คือวิวข้างหลังของโรงแรมเพนินซูล่าเฮ้ของเขานะคะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับไอคอนสยาม <laughs> อยากจะบอกเลยนะคะว่าโรงแรมเพนินซูล่านี้นะคะ เป็นโรงแรมที่เก่าแต่เก่านะคะ อยู่มานานมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนวิวกันเลยดีกว่า สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องกวางตุ้งอภิญญากันษาในรายการชีวิตติดรีวิว รีวิวนะคะทุกคน บอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้กวางตุ้งมาเที่ยวคนเดียวและเป็นเที่ยวที่ยอมจ่ายหนักจ่ายเปย์ตัวเองเพื่อให้มีคอนเทนต์ที่อลังการงานสร้าง และตอนนี้กวางตุ้งได้จองโรงแรมที่บอกได้เลยว่าเป็นโรงแรมห้าดาวติด top three ในกรุงเทพมหานครเป็นโรงแรมห้าดาวติด top three นะคะทุกคนค่ะ แล้วโรงแรมที่ตัดสินใจยากมาก แล้วจ่ายแพงมาก แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยฉันจ่ายอะไรออกไปขนาดนี้ทุกคน และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม Peninsula กรุงเทพมหานคร The Peninsula Bangkok น้ำตาจะไหล เป็นโรงแรมที่แพงมากเลยค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ชั้น สามสิบ นะคะ ในโรงแรมนะคะมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชั้นนะคะ เราอยู่ที่ชั้น สามสิบ และ Peninsula นะคะ ทุกคนค่ะ คืนละ คืนละนะคะ ทุกคนฟัง ฟังแบบฟังใจเย็นๆ แล้วค่อยๆฟังราคา คืนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ ยังคิดเลยว่าตัวตัวหนูเนี่ยสามารถจ่ายออกไปอย่างนี้ได้ไง แล้วทีเนี้ยไม่ได้นอนก็คืนเดียวนะคะทุกคน นอน สามวัน สี่คืนค่ะ คืนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทจ้า
ตกไปแล้วจ้ะสองสี่หกประมาณ ห้าหมื่นกว่าบาทนะทุกคนนอนโรงแรมนี้นะคะทุกคน และทำไมถึงถามว่าทำไมถึงจองโรงแรมที่แพงขนาดนี้ แล้วทำไมต้องจองแบบมานอนเฉยๆ แล้วทำไมต้องเป็นคืนอะไรที่แพงหรูหรามาเห่าขนาดนี้บอกได้เลยนะคะว่ากวางตุ้งถ่ายละครมา สามสี่ เรื่องยังไม่ยังไม่เท่ากับราคาโรงแรมนี้เลยนะ เป็นโรงแรมที่กวางตุ้งคิดว่ากวางตุ้งอยากทำคอนเทนต์นะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่า เอ้ย โรงแรมหนึ่งในสามของกรุงเทพมหานคร แล้วเป็นโรงแรมที่ ห้าดาวเนี่ย เขาจะมีแบบเขาจะมี service อะไรบ้างนะคะ อุ้ยนี่ไงโรงเอ่อ The Peninsula Bangkok นี่นี่นี่เขามีนี่เลยค่ะ มีเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพ นี่นี่นี่เขามีเรือ เขามีเรือเพื่อไป เขามีเรือเพื่อไปส่งนะคะเอ่อนักท่องเที่ยวเอ่อคนที่เข้ามาพักนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาพักในโรงแรมของเขาก็เป็น service เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับคนที่จะไปเอ่ออะไรนะไอคอนสยาม แล้วเขาก็มีอะไรนะ อาหารเช้านะคะ เป็นอะไรนะ breakfast ที่อร่อยมากๆ เขาบอก breakfast แล้วก็สระว่ายน้ำ รวมไปถึง accessory ทุกๆอย่างนะคะ รวมไปถึงภายในห้องบอกได้เลยว่าเก่า แต่เก่ามาก เป็นโรงแรมที่ โอ้โห ทุกคน คือที่แรกอ่ะ เราเราไม่ได้เราเราอ่ะตัดสินใจว่าเราจะเอาอีกโรงแรมหนึ่งแต่เฮ้ย โรงแรมนี้ดารา นักแสดงเซเลบริตี้ทุกๆคนเฮ้ยทำไมมาโรงแรมนี้อ่ะก็เลยอุ๊ยอ่ะ กัดฟันนะคะทุกคน กัดฟันอันนะ <laughs> กัดลิ้นตัวเองแล้วค่ะตอนนี้ เพื่อจะมาทำคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆได้ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าคือโอ้ทุกอย่างเลยทุกคนไม่อยากจะพูดแล้วคือตอนนี้ลิ้นพันกันมาก เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า ไปกันเลย โอ้
ค่ะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เราวันนี้จะเป็นเอ่อเป็นเนื้อเป็น beef tenderloin นะคะ
ค่ะ
สุก medium rare นะคะเราเก็บอาหารไว้ตรงในตู้
อืม
hot box นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาต present order นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ สักครู่นะคะ
ค่ะ
เราเสิร์ฟกับเป็นซอสอยู่ข้างนี้นะคะ แล้วก็มีมัสตาร์ดนะคะ
ว้าว โอ๊ยน่าทานจัง
โอเค
อืม
หนูให้มา
เข้าไปแล้ว และนี่นะคะเราสั่งเป็นสเต็กเนื้อ medium rare เนื้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ มันเป็นภาษาอังกฤษจำไม่ได้ เอาแล้วนะทุกคน ขอชิมก่อนนะ จุ่มจิ้ม ว้าว อืม อืม อร่อยมาก โหเขาทำได้อร่อยมากค่ะ ราดเข้ามา อ๋อ นี่ เอาแล้วนะ เอา อืม อร่อยมากอืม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  อืม อืม มาคำนี้ อืม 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 อืม